อะไร ถ่ายเลยเหรอ
เออถ่ายเลย
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เอออย่าไปเสียเวลามันไป
<laughs> มาถึงเมกะพลาซ่าขี้ก่อนเลย <laughs> ไม่ไหว
วันนี้พาไปดูอะไร
วันนี้จำได้ป่ะเมื่อสักประมาณคลิปก่อนๆเนี้ยเฮียเคยพาไปซื้ออะไรสักอย่างหาของชั้น3อะแล้วปรากฏว่าไปเจอร้านหนึ่งเว้ยคือขายของที่เกี่ยวกับ Metal Build อย่างเดียวของ rare ๆของตัวเจ็บๆอะวันนี้มันติดตา วันนี้ดีกว่าพาไปดูว่า มีอะไรบ้างเป็นยังไงไปดีกว่าปะ วันนี้คนไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ แต่คือว่าอยากรู้เหมือนกันว่า มันจะมีตัวอะไรเด็ดๆแต่คือว่า เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันเดี๋ยวไปดูเลย จะโดนอะไรเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้ นี่เจอแล้ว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 ร้านนี้เว้ย นี่ Metal Build เลย นี่ร้าน
Metal Build นี่มันเป็นตัวยังไง
คือมันเป็นตัวที่สเกลไม่ใหญ่ถ้าตีง่ายๆก็ประมาณสเกล 1:100 อย่างเงี้ย แล้วก็ งานพรีเมียม เป็นเหล็ก บางจุด นะคือ งานดีงานจ้าบสุดแล้วพรีเมียมสุดแล้ว เนี่ยดูดิ อันนี้ก็มีแบบ พวก เนี่ยงานเก่าๆแมชชิงเกอร์อะไรเงี้ยเห็นปะ เพียบเลย คือเหมือนกับไปเป็นตัว rare ๆเข้าร้านเนี้ยขายแบบเหมือนตัว rare ๆเข้าไปดูดีกว่า นี่โอ้ยเพียบเลยเพียบเลยเว้ยนี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ นี่ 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 S T Red Flame กับ Blue Flame ซึ่งตัวนี้มัน สุดยอดเลยนะเนี่ยดูดิรายละเอียด เพียบเลยดูดิ ทุกคน เยอะมากนะเอางี้ดีกว่านี่เรามาที่ตู้แรกตู้นี้เลยนี่พวกไรเดอร์ฮะ
มอเตอร์ไซค์
มาร์คไรเดอร์ นี่มอไซค์เขาก็จัดกลุ่มเป็นอย่างดีเลยนะเนี่ยเฟี้ยวเลยนี่และทางนี้เป็นตัว
หุ่น
นี่ถ้าใครชอบพวกไรเดอร์นะร้านนี้มีเพียบแล้วก็มีพวกนี่พวกตัวเล็กๆเนี่ย
มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่ารุ่น Convert
Convert อันนี้เป็นอะไรนี่เป็นตัว
อันนี้เป็นตัวอาจจะเป็นแค่
SHF
อะไรอย่างนี้
นี่มีเพียบมาดูที่ตู้นี้ตัวนี้ก็เป็นอีกนี่อีก
ไรเดอร์เหมือนเดิม
ไรเดอร์เหมือนกันนะ
ไรเดอร์
ราคาก็ จริงๆมาตรฐานนะ เพียบ
มันก็ถามว่าแพงไหมแพงไหมก็ไม่ได้แพงมากนะดูจากดูดิดูถึงตัวข้างในอ่ะ1,150อ่ะ
เออ เนี่ย
วัสดุเขาดีทุกอย่างเขาดีนะ
นี่ดูดิเพียบเลยเนี่ยเห็นปะ ที่ใครชอบไรเดอร์นะร้านนี้บอกได้เลยว่าจ้าบเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวเฮียบอกพิกัดอีกทีหนึ่ง
ไม่ได้มีแค่ไรเดอร์เมื่อกี้เดินเข้าไปดูข้างในมีพวก Street Fighter Dragon Ball ด้วย
นี่ไล่ดูทีละตู้นี่ไรเดอร์เหมือนเดิมเห็นไหมนี่
อ่า
เยอะนะอ่ะเข้ามาดู
อเวนเจอร์อะ
นี่ อเวนเจอร์
อเวนเจอร์
ก็คือไอ้พวกนี้เป็นของทามาชิหมดนะ
อ่า
บันไดนะ นี่อเวนเจอร์ ธานอสใช่ไหม
ธานอส อ่า
มีตู้ นะพวกไอรอนแมนพวกเนี่ยสไปเดอร์แมน
ก็คือเหล่ามาเวลอ่ะมีมาเวลทั้งหมดอ่ะ
พวก คือ จ้าไปหมดเลยเนี่ยตู้เนี่ยตู้นี้เป็นตู้ มาเวลหมดเลยฮะ
เออนี่
อะไรวะ
Power Ranger ใครเกิดทันมั่ง
พับ
Power Ranger
เอ้าจริงๆแล้วกลุ่มคนพวกนี้เขาก็สะสม
ใช่
แล้วแต่ใครชอบเลย
ใช่
นะแต่ร้านนี้นี่มาดูตู้นี้ตู้นี้ก็จะเป็นพวก ทอใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มีพวกไรเดอร์เหมือนเดิม นะจริงๆเพราะอะไรวะไรเดอร์มันเยอะ
เยอะมาก
เยอะมากนะแล้วก็มีนี่อีกนี่อันนี้พวก
กันดั้มละ
กันดั้มละ
กันดั้ม
นะ เยอะเลยนะฮะมีเป็นแบบเป็นตัวที่มันไอ้นี่ นะนี่ อันนี้เด็ดเว้ยพวก Street Fighter ใช่ป่ะ
บอกอยากบอกว่าเคยหา Street Fighter แบบนี้นะหาไม่ได้
ก็ดูราคาดิครับเก่าเก็บแล้ว
ใช่แม่งหาไม่ได้เคยอยากเอามาจัดยืนเป็นเซตใส่ตู้อะไรอย่างเงี้ยแม่งหาไม่ได้เลย
นี่เพียบเลยนะเนี่ย
เออ นี่ก็มีเต็มเลยให้เลือก
แล้วก็นี่พวกอุลตร้าแมนนี่อุลตร้าแมน เนี่ยอุลตร้าแมนเพียบเลย นะ
ใครชอบก็มาดูกันได้
อ่ะวนกลับมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบโดเรมอนก็มี
นี่โดเรมอน
ดราก้อนบอลก็มี
อ่า
ไรเดอร์ฝั่งนี้ก็มีไรเดอร์อีกแล้วนะ เน้นของบันไดจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะ
ใช่ด้านล่างก็มี
ด้านล่างมีเข็มขัดด้วยเว้ย
เข็มขัดด้วยเข็มขัดแปลงร่างนะ
เอ้ย
นี่คือเข็มขัดแปลงร่างนะเออเออใครชอบใครอยากเป็นไรเดอร์ก็มาได้
อ่ะนี่ดราก้อนบอล
ตอนนี้ก็เป็นดราก้อนบอลแซด
ดูกล่องนี่ครับ ตัวที่หายากเนี่ย 3,800 นี่ 1,700 1,000 ก็จริงๆแล้วราคาก็ตามตลาดนะ
ตามตลาดตามตลาด
เนี่ยก็มีแบบเพียบเยอะแยะเลยเนี่ย เห็นปะ
น่ารัก ผู้เฒ่าเต่าผู้เฒ่าเต่า
มีแทบทุกตัวเลยอ่ะ
ผู้เฒ่าเต่า
คือแบบตัวที่แปลกๆมันก็จะราคาสูงนิดนึง
ใช่
นี่มาถึงข้างบนนี่ครับ Metal Build นี่ F91 ตัวนี้ 9,000 บาท นี่ แล้วก็ SK Red Flame 8,500 บาท
สวยนะ
นี่ 7,300 นะ นี่ นี่แล้วก็ตัวมีกันดั้ม Figuration นะ 7,400
อืม
แล้วก็มีลิงยักษ์
ดราก้อนบอลดราก้อนบอล
<laughs> ดราก้อนบอล
ดราก้อนบอลใช่นี่ตัวจริงๆมันอย่างนี้
นะ เท่ อ๋อมันไม่ใช่ใช่มั้งโอ้ร้านนี้จริงๆแล้ว ตอนนี้ต้องถามพี่เจ้าของร้านสวัสดีครับพี่
ดีค่ะ
ช้า ต้องแนะนำก่อนเลยชื่อร้านอะไรครับพี่
โมลิทอยค่ะ
โมลี่ทอย
ใช่
อยู่ชั้น
ชั้น3ห้อง B316ค่ะ
อ๋อโซนออชาร์ดอะไรเนี่ยป่ะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้
แต่ว่าป้ายหน้าร้านยังไม่มี
ป้ายหน้าร้านยังไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามี Facebook มีอะไรไหมฮะ
<laughs> ส่วนใหญ่อัปเดตใน IG อะค่ะ
เดี๋ยวผมทิ้ง IG ไว้ให้นะครับผมก็จะซื้อจะอะไรก็
ทิ้งไอจี
ไปถามที่ IG ก็ได้นะครับผมแล้วก็นี่ผมเห็นเลยนี่มีกันดั้มมีอีวาเกเลียนมีเมทัลบิลคือผมเคยผ่านมาเห็นแบบ เยอะมากแล้วก็คนนิยมมากส่วนใหญ่ Metal Build นี่ขายดีไหมพี่
ก็ขายได้เรื่อยๆนะคะ
อ๋อร้านนี่เน้นเป็นอะไรเป็นหลักพี่
ส่วนใหญ่จะเป็น Figuarts นะคะ เป็นไรเดอร์อะไรเงี้ย
เป็นไรเดอร์แต่ผมดูแล้วเข้ามานี่ไรเดอร์ก็สักประมาณ 70-80% แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือว่าทามาชิบันไดหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วนี่ผมเห็นนะ Metal Build นะมี ตัวที่แบบหายากเยอะมากแล้วก็มีสโนไวท์ส่วนใหญ่นี่คือกลุ่มลูกค้าที่ซื้อ Metal Build ของกันดั้มเนี่ย ตัวไหนขายดีพี่
ถ้าตัวไหนขายดีก็จะเป็น มันแล้วแต่บางรุ่นนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะมาตามหา บางทีก็จะมาตามหาไอ้ตัวกันดั้มโซบู
อ๋อหรือบางทีตัวที่มันแบบหายากก็จะถามเพราะบางทีพี่ก็
ใช่
คือเอาง่ายคือหาของได้อะ
ก็พอได้ค่ะ
<laughs> แต่ราคาเป็นไงพี่หรือว่าราคาตามมาตรฐานเลย
ราคาบางมันก็ไม่ได้แพงมากอะค่ะแต่ลูกค้าส่วนใหญ่บอกว่าที่เนี่ยร้านที่ร้านอะราคาดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แพงมาก
อ๋อคือบางตัวที่มันหายากก็ไม่ได้สูงเกินไป
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าพูดมากกว่าค่ะ
ปากต่อปาก
ลูกค้า
อืมใช
อ๋อ่แนะนำปากต่อปากเพราะจริงๆแล้วของพวกนี้คือมันไม่ได้เดินไปร้านทั่วไปแล้วมันมีใช่ไหมพี่ Metal Build เงี้ยมันแล้วบางร้านเนี่ยเขาก็ไม่เพราะราคามันสูงไม่ได้สต็อกเยอะ
ค่ะ
ถูกป่ะเพราะอย่างบางตัวเนี่ยอีวาเกเลียนเงี้ยคู่หนึ่งก็20,000กว่าแล้ว ตอนนี้ก็ออกมาเป็นรุ่นที่สองแล้วไหมฮะ
ใช่ค่ะ
Metal Build ตัวไหนที่ ฮอตที่สุดในร้านพี่
ที่ฮอตเหรอคะ
ขายเรื่อยที่สุดเลยอะ
ที่ พี่คิดว่าน่าจะเป็นเอาแบบที่กำลังฮิตนะก็เป็นวิงสโนอะ
วิงสโนไวท์จริงๆหายากราคากระโดดไปเท่าไหร่พี่
โดดมา18,000แล้วค่ะตอนนี้
จากเท่าไหร่
จากประมาณ10,000ใช่ไหมพี่ 9,000
จากประมาณ14,000หรือ 15,000อะไรประมาณเนี้ย
14,000 ก็ ขึ้นมาสักประมาณ 30-40%
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังได้รับความนิยมเพราะจริงๆแล้วมันหายากมันน้อยมีน้อยหรือเปล่าพี่
น้อยไหมก็ยังพอหาได้อยู่ค่ะ
แต่มันเป็นที่นิยมยังไงมันก็เหมือนเอาง่ายเหมือนสเก็ตบอร์ดทุกวันนี้นะ
ใช่ คือมันสวยอะค่ะปีกมันสวย
มันอลังการดีกว่า
ใช่
นะฮะโอเควันนี้ผมไม่มีอะไรมากเพราะพามาที่ร้านขอชื่อร้านอีกทีครับพี่
โมลิทอยค่ะ
โมลี่ทอยนะครับผมก็ใครที่ชอบก็ถ้าเกิดมีโอกาสมาที่ เมกาพลาซ่าอยู่ชั้น3นะฮะโซนตรงลิฟต์
ลิปแก้วค่ะ
แก้วด้านหน้าใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ก็ออกมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายเจอเลย
ใช่ค่ะตรงมาเจอเลย
นะฮะ หรือเข้าไปที่ IG เดี๋ยวผมจะทิ้ง IG ไว้ให้นะฮะแล้วก็ลองดูครับเพราะจริงๆร้านนี้ของไรเดอร์มีเยอะมากแล้วก็ Metal Build ตัวแปลกๆตัวเจ็บๆตัวเด็ดๆมีเยอะมากโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีอะไรโดนเอากลับบ้านมาเฮ้ยมีตัว Metal Build เจ๋งๆเยอะมากวันนี้ขอบคุณพี่มากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ทุกคนวันนี้เฮียไม่ได้อะไรนะแต่คือจริงๆแล้ว เล็ง Metal Build ไว้ประมาณ2ตัวขอกลับไปหยอดกระปุกก่อน <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้ขอบคุณร้าน มากๆเลยครับผมที่ให้เราเข้ามาถ่ายนะถ้าใครชอบก็ไปลองดูแล้วก็ไปติดตามดูที่ร้านที่ IG เฮียฝากลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะไปแล้วจ้ะวันนี้คลิปหน้ามีอะไรอย่าลืมติดตามนะจ๊ะกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะเฮ้ยสวัสดีครับไปแล้วครับ